เกมนะคะ
พาผู้คุมมา
ผู้คุมผู้คุมพาผู้คุมมาทานข้าว ประกอบไปด้วยอาหมวยน้อยหันหน้ามาหน่อยค่ะ
แล้วก็อาแปะอาหมวยน้อยก็อาแปะ
สวัสดีครับกวินอร่อยไหมครับ ไปไปคุมงานที่ไหนมาลูกวันนี้
ชุดเท่าไหร่
ว้าฮ่าฮ่า
ไหนดูชีสมันเป็นยังไงอ่ะลองกินใหม่ กินอันเยอะๆเลยลูกชีสเยอะๆหน่อย ลักกี้ ลักกี้ซุกี้
ลักกี้กี้
ที่พาราไดซ์นะคะ
นี่พาตัด
พี่กะทิ พี่กะทิ
อ้าวหนูก็ติดตามไปแล้วนี่แม่ พี่
อุ้ยระวังโดนถ่านร้อนร้อนร้อน
แม่หนูไม่อยากกินอันนี้
ได้ได้
บิ๊กจ่า
อย่าโดนมือนะคะ อร่อยไหม
เดี๋ยว
นี่ไงถาดน้อง ตักเลย
โอ้ยังเยอะเลย
อุ้ย จับเลยก็ได้ลูกจับเลย
เลยจับเลย
จับเลย
ไม่อยากกิน เอาออก
ชิมก่อน ยกกินก่อน ยกกินก่อน ยกกินก่อนลูกอย่าไปใส่กันอื่นดิ กาวิน บ๊ายบาย
ว้าว
วินกินอะไรครับ
น้ำส้ม
เจ๊ กะทิ
แต่ยังเยอะแต่ยังได้
ไหนกะทิ โอ้โห นี่คือรออะไร เอาน้ำจิ้มดูไหมลูก อร่อยไหมคะ ไหนแล้วชิมให้ด้วยนะ ชิมหน่อยอืมกินทั้งคำเลยจะได้อิ่ม เออ เก่งเก่งเก่ง กินดูสิ กะทิกินอะไรคะ โอ้ยร้อน ยืนน่ากลัวมากอะ อะไรคะ
กิน กินอะไร กินใส่ กิน
เป็นไงครับ
เออ อืม อร่อยมาก
อร่อยมากเลยหิว เฮ้ย
เนี่ย อยากกินอันนี้